ขึ้น
เซิร์ฟบั๊กเกม
ไม่มันเกิดไม่ช่วยมันมันโหลด map แล้วก็คือมันก็เกิดเยอะด้วย แล้วผมว่าเหล็กเอ้ยหยุดเกิดที่
หรือว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างไหมถ้าเหล็กเกินไปเราขอเนี่ยเลย ถ้ามันเหล็กเกินไปเราต้อง
ไม่ไม่ไม่เราต้องนอนสินี่คือการแก้ปัญหาไง
ไม่ถ้ามันเหล็กเกินไปเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้ทุกคนไม่เละแบบเหล็กไง
แล้วเรา
เพราะว่า
ใช่ผมก็อยากให้มันเหล็กขึ้นนะแต่มันไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรมันมันจะเป็นเพราะว่าเกิดจากมันเกิดนะผมว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่อย่าเราต้องวางให้เหมือนดิหนูทำเองไป
มันไม่เรียบคุณต้องต้องการเรียบนี่มันลูกผมนะ
ไป ไป ไป
นี่คุณไม่เอาใช่ไหมในเสาผมอ่ะ
ไป โอเคไม่มันกัดผมผมให้อาหารนี่กินดินไหมจ้าเจ้าอ่ะกินดินไหม
เฮ้ยตัวแรกมันกัดผมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้กิน
เอ็ม
กินไหมจ้า
โอ้ โอ้
เธออ่ะ
แตก
กินไหม
เอ้ยเอ้ย
กินไหม อร่อยนะ
ผมรู้สึก
กินไหม
โกรธเกรี้ยวมากตอนนี้แบบ
กินไหม
กาวแบบ
กินไหม
กินไร
ไม่ไม่ไม่เสาอ่ะกินไหม
มันไม่กิน
เพราะมันมีลูกซอมบี้
แล้วลูกผมหายไปไหนอ่ะ
มันมีลูกซอมบี้ด้วย
เดี๋ยว อ๋อลูกขุด
อ่ะ
แล้วลูกผมก็หนีไปโอ้ ไม่นะลูกพ่อลูกลูกหนีไปอีกแล้วเหรอ เออ
กินไหม กินไหมในเสา
ลูกคนเนี่ยเสาผมมันหนีคงอ่ะ
อ
แล้วลืมไปืเลยว่าไอ้เนี่ยเสามันขึ้นได้
ม อื ม อื
น้ำนุ่มนี่เออ
มอื ม
มีคนร้องแนวนะ
เล็กจังเลย มียายแมงมุมไหมจะมีเจอแมงมุมก็ขาดอะ
ผมผมก็เหล็กเหมือนกัน ผมกำลังล่ามันอยู่เนี่ย
เจอกรอบแมงมุมด้วย มีเสียงไรเสียงก็เกินจ้ะ
ทำไมคุณไม่อยู่นอกบ้านอ่ะไปอยู่นอกทำไมโอ้ย
อะไรผมกำลังทำ
ไอ้ skeleton ฉันเกลียดนายพอพอ creeper เลยแหละตัวเนี้ย
โอ
โอ้ย้ มันจะลอง scope ผมโอ้ย
เจ้า โอ้ยอย่านะ
โอ้ยเออ
จะกินอะไรบอกมา กลิ่นปลาไม่ใช่เรื่องตลกนะ
อย่าไปอยู่รอบกรงสิเดี๋ยวมันก็บังเบิดแหละ creeper มันมาทุกที่นะก็ควรลืมไปเป่าเกลียว creeper
creeper อะไรเนี่ยตอนนี้อ่ะ กรงในเสาอ่ะมีแต่เนื้อ
ตอนนี้ผมต้องกำจัด
เอาไปเอาไปนายเสา ฉันมีเนื้อให้เจ้า
เดี๋ยวผมต้องวางแล้วแหละ
โอ้ยนายเสาได้กินเนื้อซอมบี้ด้วยวันนี้
กินด้วยเหรอมันมันไม่รู้น่ะ
ใช่ มันมีเด็กแล้วก็มีพ่อ แล้วกำลังจะตายวันนี้
เฮ้ยอย่าผมไม่เอานะไม่เล่นด้วยนะ
ก็ซอมบี้ไง
ไม่ลูกผมเหรอ เฮ้ยลูกผมลูกในเสาผม
ใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้เลย ลูก ใครมีเชือกมั่งอ่ะ
ผม
นี่นี่ตัวที่ผมเลี้ยงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวโอ้บอกแล้ว มาโกงผมดีนะที่ผมทำโกงไว้เพิ่มอ่ะเดี๋ยวกันแล้วอ่ะโอ้คุณช่วยผมก็บอกคุณไปแล้วไอ้ซอมบี้เออ
มาก็
เกลียดมาก เอ้ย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 ไอ้ลูกซอมบี้เอ้ยตายไปสองตัวเนี่ย
ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อกับคุณนั่นแหละ ไม่ฟังคำสั่งผมเลย
ก็บอกว่าเชือกมีไง เอาไหมเนี่ย
เออเอาเอาเอา
มาเดี๋ยวผมไปจับให้ไหม
เดี๋ยวจัดการไอ้ซอมบี้ครอบเลย
นั่นไหนอะน้องน้องไปไหน
มันน้องอยู่ตรงหลังหลังหลังในเสาอะ
น้องตายแล้วอะ
อย่านะอย่า
จริงน้องตายแล้ว อุ้ยน้องตายแล้ว
น้องตายยังไงอะ
น้องตายแล้วนั่นน่ะศพน้องอยู่ข้างล่าง
น้องไอ้
อุ้ยยังมีอะไรไข่
เฮ้ยที่นี่ใครใครตีตีก่อน
ไข่ วัด
เก็บเก็บเก็บก่อนสิ
จิ๊บจิ๊บ มีตัวอะไร
จะโดน เอ้ยเออ
มันฟักไข่ไกลจังมันพุ่ง
ผู้ช่วยเอาธนูเอาธนูธนูเอาธนู
มันพุ่งออกไปเลย
เอาธนู เอาธนู
นี่
เอาธน
โอ้ยูอุ้ยนี่น้องน้อง ไม่ใช่แล้วคนละตัว ไข่ไข่ไข่
ออกไป อืออือ
ไข่อ่า อ่าตายเลย
น้องมาคนละสปีชีส์เปล่า
เออว่ะ
โอ้ย
เออคนละปีชีได้เปล่า
มันเลยกัดกัน
เดี๋ยวมันไปกัดน้องนะ แต่ไข่
รอรอไข่อีกอันนึงอ่ะนี่นี่
แต่ไข่โอ้ไข่แตกก็ไม่ไข่มันแตกอะ
ไข่ไม่ได้แตกแต่น้องแต่ผมทุบผมทุบ
ทำไมอะ
เออผมไม่ไม่ไม่ช่วยผมทีเก็บตรงนี้ที
อะไร
ไอไอตรงที่เราที่ที่เจออีกฟองนึงอ่ะเก็บเร็วลูกผมอีกตัวเนี่ยแต่มันเกิดที่นอกข้างนอกเฉยๆมาเร็ว
ไหน
ล้ำค่านะเฮ้ยสมบัติเนี่ยอือ
ไหนอะ
อือ
ไหนอะ
ดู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 ตรงนี้ดูตรงนี้หน้าผมเลยอ่ะ เอ้ย
ไหน
อือ
ครับ
เฮ้ยเร็วดิซอมบี้เอ้ย ที่ขุดฉันพังพวกแก เออร้องไห้แล้ว
ผมว่าไข่เนี่ยถ้ามันวางตรงที่ตัวแม่เดี๋ยวผมว่ามันอาจจะแบบ
มันเกิดเองได้วางอื่นเลย
ไม่ถ้าเราวางอ่ะแล้วมันมันเดี๋ยวมันตาม
ฉันเกลียดซอมบี้
เดี๋ยวมันจะตามจะปีชี่เองที่มันอยู่ข้างในเสา
เดี๋ยวใส่กรงเพิ่มไม่เป็นไร ผมโคตรเกลียดเลยอะซอมบี้เนี่ย
ผมเกลียดแม่สาวคุณ
คือเราไม่ได้เกลียดมันขนาดนั้นแต่มันทำให้เราเพิ่งเกลียดวันนี้นี่แหละ โอ้
จริงผม
ผมจากก็ไม่เคยเกลียดมันนะ
คุณแล้วคุณขุดแน่
มันก็เป็นซอมบี้น่ารักดี
คุณมันกัดผมเนี่ยฮะ
ใช่มันผมเกลียดมันเพราะสิ่งนี้แหละมันไกลกัดผมมันฆ่าผมแบบไร้ปราณีอ่ะมันนี่มันไม่แคร์เลยว่าผมจะเป็นยังไง
อยากตายเนี่ย
ดูสิเจ้าเจ้าไอ้ซอมบี้เด็ก
โอ้ยเอาหางมาบัด อื
อ๋อไม่ใช่
มีไข่ในเสาด้วยเหรอ
พังหมดแล้ววุฒผมจบกัน
อืม
เดี๋ยวผู้ช่วยเอ่อนุ่งไปก่อนนะ
ฉันเกลียดเจ้า คิปเปอร์
ใช่ผมก็เกลียดเหมือนกันโอ้ย คูณเหล็กเลยอ่ะมันเหล็กเพราะอะไรอ่ะ
ไปดีกว่า
ผมปรับขนาดความความดูของการไกลอยู่เยอะมาหาผมก็ได้นะผมใส่กับมันไฟมันก็มันเศษได้
ไม่ผมไปไม่ได้ ไปไม่ได้
วิ่งสิเดี๋ยวผมขอปรับไม่ได้ปรับไปแล้ว
ยิงอะไรคุณเห็นผมเหรอ
ปรับเอ่อระยะการมองเห็นเท่าไหร่มันปรับเท่าไหร่วะเนี่ย
ไปไม่ได้ไปคุณตายแน่
ผมขออนุญาต คุณไม่กดวิ่งอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาแล้วคุณจะรอดไหมเนี่ยถ้าไม่กดวิ่งเนี่ย
ก็เดี๋ยวมันไปหาคุณแทน
มันไม่หาคุณคุณใช้คาถานารูโตะไปเลยก็ได้เดี๋ยวคุณมีว่ะ
แล้วคุณรู้เหรอว่ามันตัวตัว เอาแล้วคุณรู้ได้ไง
ผมเห็นคุณใช้บ่อยนะ
อะไร
นี่โอ้โห ไอ้แล้วก็เปิดซะ มันขึ้นเจงเจือไปแล้วโอ้ยยื่นขึ้นเยอะเลย
อ้าวอะไร creeper ไปไหนแล้วเอา creeper ระเบิด
ระเบิดไหนอ่ะ
ระเบิดรูเดิม
ดูเดิมดูไหน
รูเดิมที่แบบฆ่าในเสาตายอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่รูใหญ่มาก
เกลียดเนี่ยที่เปิด
ปิดประตูด้วย
ผมเกลียดแล้ว
ไม่มันตามผมมาเป็นล้านเลย
มากเออ
อยู่ก็ดีๆ
เดี๋ยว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 ผมทำอาวุธร้ายแรงก่อน
เอาไข่ในยาเซไว้ตรงลูกไอ้เสาไม่กัดเราใช่ไหม
มันไม่กัดมันมันเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอแล้วคุณก็มาวางนี่นะ
ไง
เดี๋ยวมันหนี
นี่อะไร
มันมันไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงนะ
ทำไม
มันโตมันกัดเราเหมือนกันแหละ
โอ้ย
เว้ยสามตัวเลยของฟรี
ถูกแล้ว
อืออืออุ้ยตีปุ๊บตายเลย
เออ เออ เดี๋ยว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 
ทำไม
มันกัดเราเหรอ
กัด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตามผมมาก่อนเร็วเร็ว
ทำไมทำไมทำไม
เร็ว
เร็วทำไมเดี๋ยวก่อน
เร็ว
มันเกิดเหรอ
ไม่ใช่เดินมาก่อนตกแปลงพักให้คุณอ่ะ เร็ว ผมมาเอา เอา ไปผม
แล้วผมสร้างกรงตรงนู้นไปแล้วแล้วคุณมาวางนี่นะ
ผมมันไง
อย่า
ทำไมอ่ะ อ้าวโทษเถอะ เอาไม่ผมไม่ได้ ไม่จะก็ได้